สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ เอ๊ะวันนี้ป้าเปียกได้ทำคลิปหรือยัง น่าจะเป็นคลิปแรกของวันนี้นะ ป้ามีแต่ไลฟ์สดนะคะ เวลาที่เราทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดสวนบ้างอะไรบ้างนะ แต่ตอนนี้เรามาสามัคคีทำบนโต๊ะอาหาร ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นั่งบนโต๊ะนะคะ นั่งทานกับพื้น แต่ก็เป็นมื้ออาหารพิเศษที่อร่อยมากๆ เพราะว่าคุณลุงทำให้ทานนะคะ วันนี้คุณลุงทำอะไรให้ทานนะ ว้าว อันนี้เขาเรียกว่าปลาจุ่มนะคะ ปลาจุ่ม ชื่อปลาจุ่ม แต่ว่าเราต้มให้สุกนะคะ เราไม่ลวกนะคะ บางคนก็อาจจะลวก แต่ว่าป้าเปียกชอบทานสุกก็เอาลงต้มนี่คุณลุงต้มให้ อร่อยมากๆเลยนะ เป็นอาหารที่เลิศรสมากๆเลยเด้อจ้าเด้อ นี่นะคะก็เป็นการทานอาหารสามคนตายายหลานนี่หัวปลายังเต็มหม้อเลยเด้อ <laughs> ทานอาหารสามคนตายายหลานก็ทานปลาจุ่มนะคะสำหรับวันนี้นะ ก็เราทานในครัวนะคะ ทานในครัวเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่เหม็นคาวแล้วเนาะเพราะว่ามีเครื่องดูดควันดูดอากาศออกไปแล้วก็ทานกันที่นี่แหละนะคะ ง่ายๆ เราไม่เข้าไปทานในห้องอาหารนะคะ เพราะว่าห้องอาหารนั้นไม่มีเครื่องดูดควันแล้วก็ดูดอากาศมันก็จะอาจจะเหม็นคาวได้ เมื่อก่อนนี้เราไปทานพวกปลาอาหารปลาในห้องอาหาร ตรงโน้นมันก็จะเหม็นคาวกว่าที่เราจะไล่กลิ่นเหม็นคาวออกไปได้ มันก็ใช้เวลาแล้วก็ทำยากเนาะที่นู่นน่าจะเป็นอาหารที่เราทำสำเร็จแล้วไปนั่งทานที่โต๊ะอาหารนะคะ แต่ที่นี่โอ้โหนั่งแบบสบายเลยพี่น้องนะคะเนี่ยนั่งแบบสบายๆเลย อันนี้ก็มีผักหลายชนิดนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือผลไม้ที่จะทาน เมื่อเราทานอาหารแล้วก็นี่เนาะก็มีผลไม้ที่จะคนไทยชอบทานผลไม้หลังอาหารก็ว่าล้างคาวอะไรแบบนี้เนาะโอ้แตงโมนี้น่าทานมากเลย แตงโมแตงโมลูกใหญ่มากเลย วันนั้นที่ป้าซื้อไปวันเด็กนะคะ หวานมาก อันนี้ถ้าเป็นเจ้าเดียวกันร้านเดียวกันก็คงจะหวานมากเหมือนกันเด้อนะคะ อาหารถ้วยพิเศษที่คุณลุงตักให้ต้มให้นะคะ เพราะว่าคุณลุงรู้ว่าป้าเปียกไม่กินสุกๆดิบๆกินสุกนะคะ ป้ากินสุกนะคะ นี่ก็คือหม้อต้มปลาจุ่มของเรา โอ้แจวแจวแจวคุณลุงนี่สุดยอดมากเลยเขาเอิ้นแจวตาแดงนะพี่น้องเอ้ยแจวตาแดงนะคะ โอ้โห นี่ ก็มีเนื้อปลาสดๆ จากบ่อของเราเองเลยเด้อนะคะ จากบ่อที่หลังบ้านของเราที่เลี้ยงเอาไว้เลยนะคะ